สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาบ่ายโมงครับ เรามาดูทางน้ำครับ จากคลองอุบากันนะครับ ซึ่งน้ำจากคลองอุบากันเนี่ยจะไหลลงมา รวมที่ลำตะคอง แต่ขณะนี้น้ำในคลองอุบากันน่ะไม่ค่อยมีแล้วครับ ส่วนคลองอุบากันเนี่ยหากมีฝนตกทางด้านทิศเหนือของเมืองนะครับ ทางด้านทิศเหนือของเมืองปากช่อง น้ำจะไหลลงคลองอุบากัน แล้วก็มาแยกส่วนนะครับ มาแยกส่วนที่ลงลำตะคองและพาสน้ำออกไปนะครับ พาสน้ำออกไปในรางข้างทางรถไฟ ขณะนี้เราอยู่บนรางรถไฟนะครับ ในอนาคตตรงที่รถเราวิ่งเนี่ยจะกลายเป็นรางรถไฟอีกเส้นหนึ่ง เราเรียกกันว่าทางคู่นะครับ บนทางรถไฟของการรถไฟแห่งประเทศไทย ใกล้เคียงกับสถานีรถไฟปากช่องครับ สวัสดีครับ ต่อเนื่องครับ เมื่อน้ำไหลลงมาจากคลองอุบากันนะครับ ที่ด้านทิศเหนือของเมืองปากช่องนะครับ หากมีเมืองหากมีน้ำฝนตกแรงๆนะครับ บนภูเขาลูกนู้นนะฮะไกลๆนะฮะ น้ำก็จะไหลลงมาลงรางนี้เราเรียกว่าคลองอุบากัน คลองอุบากันถ้ารับน้ำจำนวนมากลงมานะครับ น้ำก็จะเลี้ยวนะครับ ไปยังคลองคลองซอยครับ ด้านนู้นฮะด้านคลองซอย ทะลวงเข้าไปใต้ใต้ทางคู่ของรถไฟนะฮะ ทางยูเทิร์นรถยนต์เกือกม้ารถยนต์เนี่ยครับ น้ำก็จะตรงไป แต่ถ้าระดับน้ำปกตินะครับ น้ำจะไหลลงเมืองปากช่องนะครับ เข้าทางทางปกติครับของน้ำนะครับ และน้ำจะไหลลอดใต้ทางรถไฟนี่นะครับลอดใต้ทางรถไฟแห่งนี้ลอดใต้ทางรถไฟแห่งนี้นะครับลอดใต้ทางรถไฟแห่งนี้ แล้วก็ลงเรียกว่าคลองอุบากันนะครับคลองอุบากันนี่น้ำก็จะลงไปรวมที่ลำตะคองครับ ขณะนี้น้ำคลองอุบากันไม่เยอะครับ เล็กน้อยนิดเดียวนะครับ ไหลลงมานะครับ ในคลองอุบากันโครงการป้องกันน้ำท่วมเมืองปากช่องนะครับ โครงการป้องกันน้ำท่วมเมืองปากช่อง โดยกรมโยธาธิการและผังเมืองกำลังออกแบบอยู่ครับกำลังออกแบบผสมกันนะครับ เพื่อให้เพื่อให้บริหารจัดการป้องกันน้ำท่วมเมือง ถ้าน้ำท่วมเมืองปากช่องก็จะมีสองทางครับ จากลำน้ำสายนี้ น้ำเร็วครับ น้ำมาเร็วๆแค่ สองสาม ชั่วโมงก็จบแล้วครับ แต่ว่าต้องแก้ปัญหาด้วยการรวมข้อมูลข่าวสารให้เรียบร้อยข้อมูลนะครับ แล้วก็แก้ปัญหาครับ สวัสดีครับ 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 ขณะนี้ผมยืนอยู่ที่ รถไฟทางคู่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาครับใกล้สถานีรถไฟนะครับที่นี่เรามีคลองแห่งน้ำแห่งหนึ่งเราเรียกว่าคลองอุบากันครับคลองอุบากันอยู่ด้านหลังของผมนะครับเป็นคลองซึ่งระบายน้ำมาจาก ภูเขาลูกบนสูงๆด้านไกลลิบๆนู่นนะด้านหลังผมนะฮะเห็นไหมครับอยู่บนยอดหลังคาตึกนะฮะ ตรงนั้นก็จะเป็นทิศเหนือของเมืองปากช่อง นะหากมีฝนตกที่ระดับความสูงระดับน้ำทะเลจุดบนภูเขานั้นก็ราวๆห้าร้อยระดับน้ำทะเลครับน้ำจะไหลเร็วและแรงนะครับลงมายังเมืองปากช่องผ่ากลางเมืองเข้าไปครับ เราก็มีการระบบการจัดการปัญหาน้ำท่วมอยู่แล้วแต่ว่าคราวที่แล้วที่น้ำท่วมไปเนื่องจากว่ามีการถมท่อทางระบายน้ำนะครับแต่ตอนนี้เราได้เคลียร์ท่อระบายน้ำและทางออกแล้วนะครับน้ำก็จะไม่ท่วมหรอกครับ เรามีรางระบายน้ำเล็กๆซึ่งสร้างเอาไว้นานแล้วนะครับเป็นรางคู่ขนานไปกับทางรถไฟนะครับการรถไฟเมื่อยุคก่อนอนุมัติให้ใช้ทาง นะครับเพื่อทำรางระบายน้ำครับ ขณะนี้เราควรมาปรับนะครับเราควรมาปรับระบบการจัดการน้ำตรง สามแยกสับหลีกตรงนี้ใหม่นะครับเดี๋ยวรอการรถไฟเขาทำทางรถไฟทางคู่เสร็จนะฮะเราก็ใส่ระบบการป้องกันน้ำท่วมเมืองเข้าไปนะครับเมืองก็จะปลอดปลอดภัยจากการใช้น้ำครับขอบคุณครับที่ติดตาม